การบริหารงาน สี่ ฝ่าย กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วยโครงสร้างการบริหารงาน สิบสอง งานและ สิบสี่ โครงการ โดยมีบทบาทหน้าที่ ร่วมกำหนดนโยบาย วางแผนการปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และฉบับปรับปรุงแก้ไข นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ รวมทั้งให้การสนับสนุน อำนวยความสะดวก แนะนำ และช่วยแก้ไขปัญหา เพื่อให้คณะกรรมการดำเนินงานเป็นไปตามความเรียบร้อยและบรรลุเป้าหมาย มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยมีนายบุญคุ้มกงมหา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ซึ่งทั้ง สิบสอง งานในกลุ่มบริหารงานทั่วไปประกอบด้วย งานสำนักงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป งานอาคารสถานที่ งานพัฒนาสิ่งแวดล้อม งานชุมชนสัมพันธ์ งานปฏิคม งานอนามัยโรงเรียน งานโภชนาการ งานประชาสัมพันธ์ งานสหกรณ์ร้านค้า งานโสตทัศนศึกษา งานธนาคารโรงเรียน และงานโครงการโรงเรียน เพื่อตอบสนองการดำเนินโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วย โครงการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณภาพ โครงการอาคารสถานที่และงานสาธารณูปโภค โครงการดูแลความสะอาดเรียบร้อยและพื้นที่บริเวณรับผิดชอบ โครงการพัฒนางานประชาสัมพันธ์ โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการงานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ประสานงานเครือข่ายและองค์กรต่างๆ และบริการชุมชน โครงการส่งเสริมงานประชาสัมพันธ์ โครงการงานปฏิคม โครงการปรับปรุงและพัฒนางานโสตทัศนูปกรณ์เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โครงการพัฒนาสุขภาพอนามัย โครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง ในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ โครงการพัฒนาระบบโรงอาหารของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ และโครงการธนาคารโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ ทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาของกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารสถานศึกษา